ตี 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 นั่นแหละ ตีตี มาดิ สองทีนอนสองทีนอนผมเน้นตีแรงอยู่แล้ว สวัสดีครับชาวเดชเกมท่านนี่ผมก้องสร้างแล้วเนี่ยในเกม The Final อีกแล้ววันนี้เราจะมาหวดซัดหน้ากันด้วยค้อนครับมาดูว่าจะเดือดขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแปลใจก้องซ่านะผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับเกมเมอร์ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ เรียกว่ามีคนขอมาด้วยนะครับ ผมก็เลยจะมาเป็นในส่วน RPG อันหนึงนะ แล้วก็เป็นในส่วนของ flashbang นะครับ เอาไว้แบบ stun หน้าแล้วก็วิ่งเข้าไปตบ แล้วก็ Explosive Mine เผื่อไว้ป้องกันจุดอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็เป็น Charge Slam เหมือนเดิมผมชอบมากอันนี้คือชาร์จที น่าจะเหมาะกับเราเพราะเราเป็น ระยะประชิดด้วยนะครับ ไปครับ เข้าเกมกัน ยามิไลท์แอปไลท์ gen ใหม่ที่จะทำให้คุณเพลินได้ทุกวัน เพลินไปกับฟังก์ชันสุดว้าวและ VJ หลากหลายสไตล์สุดน่ารักครับ สามารถโหลดฟรีได้เลยนะครับ ผ่านทาง App Store และ Google Play ครับ และตอนนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแพลตฟอร์ม live stream นะครับสำหรับสร้างรายได้ทางยามิไลท์เปิดรับสมัคร VJ อยู่นะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถ add ไปได้ที่ Line @yamilife.official ครับ และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทาง Facebook Yamilife Thailand ได้เลยนะครับผม The Big Splash ครับ มาลุยกันครับกับค้อน มาลองดูว่าค้อนจะเดือดขนาดไหนโอ้ตีไง โอ้ยเขาตีไวอยู่นะ
It's a pea super here.
นะเล่นมีดไป แล้วเล่นค้อนบ้างฮะ
Thick fog and reduced visibility in the
ก็เป็น สายตัวใหญ่ตัวใหญ่นะเดี๋ยวเล่นได้นะครับ เล่นพี่บึกพี่บึกเลือดเยอะฮะ แล้ว skill นี้ต้องวิ่งชนอย่างเดียวอ่ะเพราะถ้าแบบ skill อื่นนะน่าจะไม่ไหว <laughs> นะเพราะเรา
The Big Splash are opening a vault.
มี RPG กับอันนี้เนาะ โยนมาก่อนหนึ่งอันหนึ่งอันโอเคมีคนวางโล่ไว้เพื่อระวังโล่ไปละผมรอฮะผมรอ ผมนั่งรอ ชูๆไว้ไม่มีใครเห็นผมหรอก มาปะมาปะ มาปะมาปะโอ้ยอะไรระเบิด โอเคตังมาละ ตังมาไปที่ A เก็บตังค์แล้วไป A กันเพื่อนหรือเราจะไป B B ไกลอยู่นะ ไป A ดีกว่ามั้ง หรือเพื่อนอยากจะไปอันนี้อะไรวะเนี่ย อุ้ย ระเบิดเฉยไปเลยเพื่อน let's go Let's go วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่ง ขึ้น
Kingfish are looking for a crown. They've started a cash out.
อ้าวแล้วเพื่อ โยนของตกข้างล่างด้วยโอ้ดี ดีเลยต้องเดินต่อ โอเคครับ โอเคมา ฝั่งนี้เรามาใส่เงินเข้าไปเดี๋ยวเราวางระเบิดก่อนเลย
The Big Splash are at the head of the line.
ฮึบ วางระเบิดก่อนเลย
The Big Splash have kicked off a cash out.
ต้องมีคน มาแน่ๆ โอเคเพื่อนเราวางระเบิดละ อุ้ยวางกันวางกัน โอ้โอ้ มันก็ระเบิดดิเพื่อโอ้โหรีบระเบิดจังเลยไงวางข้างในไปฮะ ฝั่งนู้นเข้าลำบากอยู่เราก็เข้าลำบากฮะตอนนี้อันนึงโอเค <laughs> ตัวใหญ่หน่อยแป๊บนึงโอเค รอตูมาฮะ เราได้ฟาดคนไหมครับ รออ่ะตอนนี้รออย่างเดียวเลย โอเค ข้างบนมีคนปะ มันคลิกขวาได้ปะค้อนไม่ได้นะได้แต่คลิกซ้ายนะ เหมือนจะมีคนมาซ้ายปะ
A virtual catastrophe for the Boundless, Team Wiped.
เงียบไปแล้วทีมไว้ไปอีกหนึ่ง ผมไม่เสียงคนเลยตอนนี้ นี่แน่อุ้ยตีเพื่อนได้ด้วยเลือดเงินกระจายเลย โอเค ตีไว้ก่อนอันนี้เพื่อโดดลงไปได้โอเค ผมก็ตกใจพี่หมดเลยก็นึกว่ามีคนอันนี้ตีพังปะ โอ้ เหมือนตีไม้เลยอันนี้คือ ไอตัวป้องกันนี่หว่า โอเคครับ เอาตกมาข้างล่างอีกหยิบไว้ก่อนหยิบไว้ก่อนนะไม่รีบไม่รีบ เน้น cover เน้น cover ไว้นะ มาแล้วป่ะ ผมบอกเลยเข้าไม่ได้อะจริงๆ เข้าไงอะนี่อะเข้าไงอะปิดไปดิ โอเคเราน่าจะได้ไปรออันต่อไปฮะผมว่าอันนี้น่าจะฟรีละ เขาได้ไปตีกันทางนู้นหมดละ <laughs> อุ้ย ตีรอเขาเรียกว่าตีรอ ฝั่งนู้นได้เงินแล้วนะครับแล้วเราก็จะได้เงินแล้วเราไปวอลสี่แล้วกันครับอันนี้ได้แน่นอนนะ <laughs> สรุปเกมนี้ไม่ต้องตีกับใครฮะเก็บเงินอย่างเดียวพอ สามมีคนไปเปิดละ โอ้ยอยู่ในจุดใกล้ด้วยสบายเดี๋ยวอย่างงี้ ไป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 
Cash out complete by the Big Splash.
ไป กำลังวิ่งขึ้นเรากำลังวิ่งขึ้น
The Boundless are opening a vault.
เก็บเงิน มาแล้วฮะ แต่สามน่าจะเดือดมากเลยอะ เดี๋ยวเราเปิดเสร็จเราจะไปดีนะ นี่เสียงคนอุ้ย เสียงคนหรือเปล่าอะ รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อน ไม่ตีอ่ะตีได้ด้วยป่ะ เพื่อนโทษที อยากลองตีเฉยเกเงินมา ไปฮะโอ้โหจุดดีโคตรใกล้ เกมนี้มันคือเกมชนะของเราปะถามจริง
A team wipe mishap for the Boundless.
เล่นในห้องด้วยดิ โอ้โหในห้องด้วยอย่างงี้บอกแล้วไม่ต้องเข้าจริง
The Big Splash are ready to dive into success.
โยนไป ก่อน
They've started a cash out.
โอเคห้องนี้ กันง่ายอยู่อะผมบอกเลย แต่การง่ายกว่าคือศัตรูไปไหนกันหมดวะ แฟลชแบงไหมไม่ใช้โอ้โหวางกันแบบขั้นสุด อยากไปตีคนน่ะอยากตีคนนะเพื่อนตอนนี้คือผมไม่ได้ตีใครเลย <laughs> ไปก่อน ขอหน่อยได้ปะขอหน่อยได้ปะ ปาไปก่อนแฟดหนึ่งลูก แฟดหนึ่งลูกผมเห็นแล้วผมเป็นคนละ อัดหน้าไปดิครับโอ้โห
Okay, there's a new event coming up in the realm for our contestants.
เจ็บอยู่อ่ะผมบอกเลยเจ็บอยู่อ่ะ โอเคฮะ ไม่ได้คิวขอ assist ก็กันนะ จะมีใครมาหาเราไหมนี่คือผมมาดักรอน่ะ ตอนนี้มันปิดละเฮ้ยมีคนปะ ดูอ๋อวับวับวับดูจากเลือด เพื่อนอะถ้าเลือด
We're about to get up close and personal with some serious cosmic debris.
เพื่อนเราลดก็แปลว่ามีคน วางดูก่อนก็ได้โอเคโยนไปก่อนไม่ต้องเข้า โอเคเห็นคนแล้วนะ เราไม่มีปืนโหแล้วมีอุ้ย เพื่อนเราลดนี่เอาเพื่อนตาย ไม่ได้แล้วไม่ได้ต้องกลับไปช่วยเพื่อนแล้วครับ หมาเปล่าโอ้ยแฟดอีกแล้วโถแฟดตัว มันจะเอาจากข้างบนให้ได้นี่หว่า มาแล้วอ่ะ ตี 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 นั่นแหละ สุดยอด ลงมาดิเพื่อนลงมาลงมา
Wires will need to reboot.
ไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอ
Team wiped.
ตีตี มาดิ สองทีนอนสองทีนอนผมเน้นตีแรงอยู่แล้ว ฝั่งนู้นมันจะพยายามระเบิดให้ได้ใช่ไหม เราโหลดปืนก่อนไหมโหลดปืนก่อนอึ๊บยากระสุนใหม่ โอ้ยอะไรระเบิดวะเนี่ย ใช่ใช่มันพยายามจะระเบิดข้างบนเว้ย ไม่ทีมไว้ด้วยนะ แต่ถ้าเรานี้เราชนะแล้วทุก คน
The kingfish may lure someone into stealing.
เนี่ยก็บางทีเรา ชนะก็จะชนะอย่างเงี้ยชนะแบบชนะครับแต่ว่าเราก็จะเล่นแบบติ่มๆหน่อย
They've started a cash out.
ซึ่งบางทีติ่มๆเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกเอาเฮ้ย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 ทุกคนโอ้โอ้ทับกันเองทับผมเฉยเลย ยังไงน่าจะชนะดูจากเงินละ 18,000 กับ 15,000โอ้ชนะอยู่แล้วฮะ นี่คือรอศัตรูมา ผมรอมาเลยผมพร้อมเอาค้อนไปตี วอล6มาแล้ว แต่ไม่น่าทันอ่ะ1 นาทีไม่น่าทันไม่น่าทัน
Cash out completed by the big splash.
เฮ้ยเงินเราได้นี่หว่าไปวอล6ดิ ไปฮะ วอล6มาแล้วครับ ฮึบมาเอาเพื่อนไปฝั่งนู้นเอ้าโถผมอุตส่าห์มาฝั่งนี้คนเดียวเดี๋ยวจริงไปตีฝั่งนู้นดีกว่า ไปจัดการแบบไม่ให้มันได้ดีกว่าฮะ <laughs> เพื่อน โทษทีเพื่อน ผมแบบอยากจะไหนบอกจะ save ไงนึกว่าจะ save ไงคือที่เรา save ได้เลยนะเราแค่แบบไปเอาตรงนี้ก็คือได้เลยนะ ผมกำลังไปครับ อ๋อนั่นปิดไว้เหรอ โอเคครับไปฮะสไลด์มา let's go ผมกำลังไป ครับ ไหวปะวะ <laughs> ไหวปะคือผมถามตัวเองอะผมหาทางไปไม่เจอ โอ้แล้วพี่ทำลายกันหมดอย่างนี้ แล้วผมจะไปไงอะ ผมถามผมไปไงอะเพื่อตายแล้ว ไปแล้ว แต่เงินเราชนะแล้วไง โอเคขึ้นมา แฟดไปก่อนหนึ่งลูก โยนไป สวัสดีครับสวัสดีครับขอหน่อย ตี ไม่โดนได้ยังไง ไม่โดนได้ยังไงไม่โดนได้ยังไง RPG ไหม อัดไปหนึ่งที ชนหน่อยดิครับ ชนตายไปหนึ่งด้วยเรียบร้อยว่ะ เห็นไหมเนี่ยแหละฮะ <laughs> ชนะครับแต่ว่าคิวไป5คิวเฮ้ยก็โอเคนะก็โอเคอยู่ ดูเดือดอยู่ครับดูเดือดอยู่รอบนี้ นะมาตีกันตอนสุดท้ายแหละตอนแรกไม่ได้ตีกันเพราะไม่มีใครมายุ่งกับเรา <laughs> เราสวนหมดเฮ้ยผมว่าค้อนก็มันดีนะ มาลุยกันต่อครับ กับค้อนเทพซ่าที่แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ตีก็ตาม เก้ เอก่อนเลยให้จุด เล็กหนึ่งก่อนเลย
It's a pea super here.
วอลหนึ่งวอลหนึ่งวอลหนึ่งวอล ใกล้
Thick fog and reduced visibility in the arena.
แต่จริงผมว่า เกมมันเพลินตรงที่ว่าแบบมันใช้
Our contestants' fates and cash-out machines are hanging by a thread in the arena today.
เวลาไม่นานอ่ะมัน ทำแบบแป๊บเดียวจบแป๊บเดียวจบ ซึ่งมันบอกว่ามันดี นะ โอ้ของเกิดงี้เลยเหรอ
The Boundless are opening a vault.
โยนไปก่อนหนึ่งที ผมมีคนมาไม่รู้เหมือนกัน ดักรอเลย มีคนมา มาแล้วมาแล้วใกล้แล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเพื่อนตายเฉยเลย มาป่ะ เก็บของมาเพื่อน สวัสดีครับ ชนไงล่ะโอ้โหเกือบตายนะตอนนั้นแหมลงมาเจอตัวใหญ่ไงตัวใหญ่เขายิงเราสนุกเลยเมื่อกี้ แล้วเพื่อนเราจะโดดมาชุบอย่างนี้เหรอ โอ้ยแล้วเพื่อนเรายิงแม่น นะน่ะ
Initiating a cash out.
เรื่องอยู่นะ เพื่อนเราชุบหรือเปล่าออกวางป้อมปืน เฮ้ย เพื่อนเรายิงแม่นอยู่นะเมื่อกี้ เฮ้ยได้อยู่ ขอบคุณมากครับ มาเงินเราอยู่ไหนเนี่ย ไปไหนแล้ววะ น่าจะไปเอละ ตามครับใครจะใส่ไม่สำคัญนะ ใครจะใส่ไม่สำคัญจริงๆผมบอกเลยเกมนี้ แล้วมันเงินมาตกบนมันน่ะอ๋อเออยู่ข้างบน
The live wires will need to reboot. Team wiped.
ทีมไว้ไปแล้วหนึ่ง
That's what I call an alternating current.
มาครับโอ้โหอยู่ ข้างบนนี้ก็ยิ้มดิฮะ ใครจะอุ๊ยเอา สวัสดีครับ อะไร สไนเหรอฮะไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ เฮ้ยไปหาม่านตายหมดปะเนี่ยทีมไว้ปะ ผมกดคลิกขวาทำไมวะเพื่อนโทษที เพื่อนเงินตกข้างล่างเพื่อนจะปะ ผมเก็บเองผมเก็บเองนะผม sorry นะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวผมไม่กดคลิกขวาเมื่อกี้เพื่อนบอกอะไรวะเนี่ยสรุปจะได้ใช้ไหมเงินวันเนี้ย แล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว ขึ้นไงอ่ะ เดี๋ยว ขึ้นไงอ่ะ ครับ หลุมไม่ได้ขึ้นนะวันนี้โอ้ยใครยิงอ่ะ <laughs> พังทำลายของเยอะเกินนะขึ้นไม่ได้อะติดบันไดอะ ฮึบนี่ไง อ๋อแต่มันขึ้นไม่จะปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> เพื่อนน่าจะบอกว่าขอของแน่เลยอะ ขอของแน่เลยเพื่อนน่าจะมี slingshot ขึ้นไป แต่ตอนนี้คือเราเศร้าอะ <laughs> reload ก่อน โอเค ก็คือไม่ได้ใช่ไหม โอ้ sniper ยิงมา เพื่อนน่าจะขึ้นบนนี่ไง โอเคเงินมาใส่เลยเพื่อนผมต้อง ขอฮิวก่อนฮะ
The Big Splash are at the head of the line.
ไอ้ snipe มันก็ได้เปรียบนี่แหละ ยิงไกลๆได้ โยนมาก่อน โยนมาก่อน เห็นละ ให้ปะเอาโดนด้วยไง โอเคตอนนี้คือเรารอแต่เงินละ ฝั่งนู้นได้ไปแล้วฮะวอลใหม่กำลังมา
Ka-ching, that's the sound of the Boundless making off with a completed cash out.
โอเค ขึ้นมาก่อน โอเค อย่าไปเอาวอลใหม่อ่ะ นู้นคนหนึ่ง อย่าไปเอาวอลสามอ่ะ เอาวอลสามมาใส่ตรงนี้ไม่น่าได้ <laughs> ตีเราช้าจัดเลย ลงได้ไหมนี้ ไม่ได้ โอเคงั้นก็ต้องรอตรงนี้เสร็จก่อนนะฮะแล้วค่อยรออีกฝั่งหนึ่งเขาเอาเงินไปใส่ค่อยไปยึดเขา มีทางเดียวฮะตอนนี้ sniper ยิงมาว่ะ อ่ะเอ้า eliminate อ่ะเอ้า เดินมาโดนระเบิดเหรอครับ <laughs> แน่ๆเลยครับ ใช่แล้วขึ้นมาจากฝั่งนู้นนะฮะ เศร้าเลยดิเอาระเบิดตกไปข้างล่าง อีก
There's chum in the water now, as the kingfish are opening a vault.
ใช่ ระเบิดมาจากฝั่งนี้แหละ แปลว่าวิ่งมาเต็มที่ไงเฮ้ย มีคนมา ขึ้นไม่ได้เพื่อนขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ผมลองละนะ ขึ้นไม่ได้ฮะ อย่าโอ้โอ้ ไปแล้ว เพื่อนเราตายข้างล่างว่ะ ผมรอดีกว่า โอ้ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ กลับมาก่อน เปลี่ยนจุดก่อนมันยิงมาแอบก่อน เอาเพื่อนตาย มีดแน่เลย
The kingfish are initiating a cash out.
ยิงไปฮะหมายว่ามีคน อันนี้เห็น ตีหัวก็บานไปดิครับ น่ายึดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่บนความบนนั้นอะยังก็ยึดไม่ได้ มันมีร่องหน2ตัว หรือเปล่า ยึดไม่ได้ละได้พอยต์ต่อไปละเพื่อนไปนู่นเลย โอเคเรียบร้อย
The kingfish are breaching a vault.
ชูได้ปะ เอาสวัสดีเพื่อน
Grabbing first place, it's the Big Splash.
เอ้ยจ้าตกแล้วเศร้าเลย นายยิงมา
Splashy and flashy, the Big Splash have completed a cash out.
เฮ้ยมีคนมา ตีปะล่ะ มาปะล่ะคุณกับผมใครแรงกว่ากันฮะ โอ้ยข้างหน้ามีตัว โอ้โหไม่ไหวมั้ง โอ้โห sniper จากข้างบนว่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเรายังมีเหรียญชุบตัวเองอยู่ฮะไปเกิดเพื่อนดีกว่า มาครับเตรียมตัวเกิดกับเพื่อน มาใส่เงินแล้วเกิดมาแล้วเราจะไปที่ C ปะ ต้องไปที่ C ที่เดียวอ่ะคือถ้าเราจะเอาชนะนะต้องเอา C เอา C เลยอ่ะ คือถ้าไม่เอานะไงก็ไม่ชนะฮะ โอ้โหแล้วมันจะเข้ายังไงวะน่ะ จุดอย่างนั้นด้วยแล้วใกล้จะหมดแล้วด้วยดิเอาเพื่อนตายเหรอ
It's time to see what events will try to knock our contestants off their game.
มันจะไปทันไหมเนี่ย1 ใน 4เหลือ1 ใน 4ละ มีคนเหรอ ตี ไม่โดดได้ยังไง อะไร
Parting such sweet explosion.
ไปไหน ล่ะ ไปไหนเพื่อนนะให้โอเคจบ
At least that's what I get to get eliminated in the arena would experience.
โว้วโว้วโอเค เพื่อนชุบละ เราต้องไปเอานู้นอ่ะโอ้โหไม่น่าทันแล้วดูจากเวลา มันได้ละ ต้องไปวอลใหม่อย่างเดียว โอเคเลยเพื่อนนั่นแหละมา วิ่งมาแล้ว
Two fish have grabbed the lead.
ตี ไม่โดน เฮ้อโอ้ย โดนแล้ววะ หนีก่อน โอเค วอล6อยู่หน้าโอ้โหเหลือ20นี่คือปั้งเดียวคือตายแล้วน่ะนัดเดียวจอด ต้องมาเปิดวอล6ฝั่งนู้นเราน่าจะที่2ละดูจากท่าทางรอบนี้นะ โอเคฮะ โอ้ ขึ้นมา ฮึบ
The Big Splash are opening a vault.
snipe เหรอ โอเค snipe ให้เพื่อนอยู่ไหนครับยิงไปดิ ไม่โดน น่าได้แค่15,000ฮะโห เห็นแล้วเห็นตัวหนึ่ง มาดิครับ ขอตีหน่อยดิเพื่อน โอ้ไม่ไหวไม่ <laughs> เรียกว่าโทรเกมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับคอนรอบนี้ก็คิวไป6ตัวนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ดูเดือดอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นอาวุธที่ต้องพุ่งเข้าใส่อย่างเดียวอ่ะคือเล่นระยะไกลไม่ได้อยู่แล้วก็ตามหลักอะเนาะมันเป็นค้อนนะแต่ก็ผมว่าก็สนุกนะคือความสนุกของแต่ละอาวุธมันก็แล้วแต่เราจะเล่นแล้วแต่สไตล์การเล่นของเราด้วยครับโอเคประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ